ค่ะชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะในชั่วโมงนี้เราจะขึ้น หน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายแล้วนะคะ หน่วยนี้มีชื่อว่าอะไรคะท้องฟ้าและกลุ่มดาวฤกษ์นะคะท้องฟ้าและกลุ่มดาวฤกษ์ ในวันนี้เนี่ยคุณครูจะพานักเรียนไป ทำ หาข้อแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะว่า ดาวฤกษ์เนี่ย เป็นดาวประจำที่ประจำถิ่นแต่ในขณะซึ่งดาวเคราะห์ได้ชื่อว่าเป็นดาวพเนจร พเนจรแปลว่าไม่อยู่นิ่งไปของเขาเรื่อยๆ จริงหรือเปล่าแล้วนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง ดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ใช่หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้มากกว่าเดิมนะคะจากที่เราเคยเรียนในเรื่องของระบบสุริยะพอพูดนี้ปุ๊บนักเรียนก็จะนึกออกเลยซึ่งระบบสุริยะเราก็จะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมีดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยอยู่ในระยะใกล้ไกลต่างกันนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมีการทบทวนเล็กน้อยนะคะในวิดีทัศน์แล้วเราก็จะได้เห็นความแตกต่างว่า ระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์แตกต่างกันอย่างไร จากนั้นเราก็จะทำใบงานนะคะซึ่งใบงานแน่นอนค่ะ นักเรียนสอดคล้องกับการชมวิดีทัศน์แน่นอนเพราะฉะนั้นการชมวิดีทัศน์ไม่ได้ชมเฉยๆนะคะชมไปก็ถึงบริเวณที่เป็นข้อความที่นักเรียนต้องบันทึกนักเรียนก็หยุด วิดีทัศน์แล้วก็ทำการบันทึกนะคะ ไม่ใช่นักเรียนดูไปเรื่อยๆจบแล้วต้องเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะชมวิดีทัศน์ครูขออนุญาตแนะนำนิดนึงก็นักเรียนก็ดูคำถามซะก่อนนะคะแล้วตั้งใจที่จะชมวิดีทัศน์แล้วทำการบันทึกนักเรียนก็จะไม่มีความลำบากในการทำวิทยาศาสตร์ในแต่ละครั้งเลยนะคะเอาละค่ะเริ่มชมวิดีทัศน์ได้เลยว่าดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นั้น เขามีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะเริ่มเลย
ครูพารับบี้มาเที่ยวแบบนี้บ่อยๆนะคะ รับบี้ชอบมากเลย
โอ้ครูก็ดีใจค่ะที่รับบี้ชอบนะคะ ครูนึกว่าพอครูชวนรับบี้มากางเต็นท์แล้วอะรับบี้จะไม่อยากมาซะอีกอุ้ยรับบี้คะเห็นไหมคะดาวตกอยู่ตรงนู้นเป็นแสงวาวๆอยู่ตรงนู้นค่ะ
รับบี้ไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่ดาวเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ ดูไม่ออกเลยค่ะ ว่าดาวอะไรเป็นดาวอะไร บนท้องฟ้าเนี่ยมีดาวอะไรบ้างคะครู
โอ้ดีมากเลยค่ะที่รับบี้สงสัยนะคะแล้วนักเรียนล่ะคะสงสัยเหมือนกับรับบี้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะชวนนักเรียนนะคะแล้วก็รับบี้ด้วยนะคะมาเรียนรู้วิทยาศาสตร์รอบดึกกันนะคะเดี๋ยวคุณครูขอพักเบรกจากการดูดาวกันสักครู่นะคะ จะพานักเรียนมาทบทวนกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องดาวที่นักเรียนคุ้นเคยกันมาแล้วเพราะว่านักเรียนเคยเรียนในเรื่องของระบบสุริยะมาแล้วในชั้นป .4 ใช่ไหมคะ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าในระบบสุริยะมีดาวอะไรบ้างคะ น่าเรียนกันมาแล้วน่าจะตอบกันได้ใช่ไหมคะ มีดาวอะไรกันบ้างแล้วก็มีกี่ดวงคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยค่ะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ ในระบบสุริยะมีดวงอาทิตย์ แล้วก็มีดาวเคราะห์อีก 8 ดวงค่ะ มีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ นอกจากในระบบสุริยะจะมีดาวเคราะห์8ดวงแล้วนะคะก็ยังมีดาวเคราะห์แคระกับดาวเคราะห์น้อยด้วยนะคะนักเรียนแล้วนักเรียนบอกได้ไหมคะว่าในระบบสุริยะดาวดวงไหนเป็นดาวฤกษ์คะเนี่ย น่าจะตอบได้นะคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
ตอบได้ค่ะ ง่ายมากเลย ดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วระบบสุริยะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะนักเรียน ถ้าในอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวครูพานักเรียนไปทบทวนกันก่อนนะคะ ระบบสุริยะมีลักษณะตามรูปนี้เลยค่ะ มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็มีดาวเคราะห์8ดวงรวมถึงดาวเคราะห์น้อยแล้วก็ดาวเคราะห์แคระโคจรอยู่โดยรอบดวงอาทิตย์เลยนะคะ แต่ที่รับบี้สงสัยว่าทำไมถึงมองเห็นดาวบนท้องฟ้าเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยอยู่ในระบบสุริยะอย่างเดียวหรือเปล่านะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนแล้วก็รับบี้นะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดาวบนท้องฟ้ากันมากขึ้นนะคะในเรื่องที่1ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะต้องอธิบายความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ให้ได้นะคะเมื่อเรียนเรื่องนี้จบกันแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูจะให้นักเรียนตอบคำถามในคิดก่อนอ่านกันก่อนนะคะซึ่งคำถามมีอยู่ว่า เหตุใดจึงกล่าวว่าดาวเคราะห์เป็นดาวพเนจรและดาวฤกษ์เป็นดาวประจำที่ค่ะ นักเรียนรู้จักคำว่าพเนจรไหมคะ คืออะไรนะ ถ้าไม่รู้จักความหมายนะคะ เดี๋ยวครูบอกให้ค่ะ พเนจรหมายความว่าเที่ยวไปเรื่อยๆ หรือเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ไม่อยู่ที่เดิมนะคะ เอ๊ะทำไมเขาถึงบอกว่าดาวเคราะห์เป็นดาวพเนจร และดาวฤกษ์เป็นดาวประจำที่กันนะ ลองคิดกันดูนะคะ นักเรียนน่าจะตอบคำถามในคิดก่อนอ่านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้มาหาคำตอบของคำถามนี้กันนะคะ เมื่อจบเรื่องที่อ่านกันแล้วนะคะ แล้วในเรื่องนี้ค่ะจะมีคำสำคัญอยู่2คำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้รับบี้ช่วยลองอ่านให้หน่อยนะคะ ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเลยนะคะ
รับบี้ขอลองอ่านก่อนนะคะ ดาวฤกษ์ star คำที่สอง ดาวเคราะห์ planet planet หรือเปล่าคะ
คำแรกรับบี้อ่านถูกต้องแล้วค่ะ ดาวฤกษ์นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า star นะคะ ส่วนดาวเคราะห์นั้น ภาษาอังกฤษจะต้องอ่านว่า planet planet นะคะ นักเรียนจะรู้ความหมายของคำทั้งสองคำนี้นะคะ เมื่ออ่านเรื่องนี้จบกันแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ นักเรียนแล้วก็รับบี้นะคะ อ่านเนื้อเรื่องกันเสร็จแล้วจะต้องตอบคำถามได้แน่ๆเลยค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ ดาวส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าเป็นดาวฤกษ์หรือว่าดาวเคราะห์คะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
จากที่อ่านมา ดาวส่วนใหญ่บนท้องฟ้าเป็นดาวฤกษ์ค่ะ ตอนแรกรับบี้เข้าใจว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวที่มองเห็นได้บนท้องฟ้า แต่พออ่านเรื่องแล้วรับบี้ก็เข้าใจแล้วค่ะว่ามีดาวฤกษ์อีกเยอะแยะเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ดาวที่เรามองเห็นละลานตาเต็มท้องฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นดาวฤกษ์นะคะ แล้วนอกจากเราจะมองเห็นดาวฤกษ์ได้แล้วเนี่ย บนท้องฟ้าเราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราได้ไหมคะนักเรียน คิดว่ายังไงคะ รับบี้ช่วยครูตอบหน่อยค่ะ
ตอนแรกรับบี้เข้าใจมาตลอดว่าเราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ทุกดวงได้บนท้องฟ้าค่ะ แต่พออ่านเนื้อเรื่องแล้ว เขาบอกว่าเห็นได้ด้วยตาเปล่าแค่5ดวงค่ะ มีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และก็ดาวเสาร์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะรับบี้ ดาวเคราะห์5ดวงนี้เท่านั้นนะคะ ที่เราจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าบนท้องฟ้าค่ะ เอ๊ะทำไมเราถึงมองเห็นได้แค่5ดวงล่ะคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะดาวเคราะห์ทั้ง 5 ดวงนี้เนี่ยอยู่ใกล้โลกมากกว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่เหลืออีก 2 ดวงใช่ไหมคะ ก็คือดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูน ดาว 2 ดวงนี้เนี่ยอยู่ไกลโลกออกไปมากเลยค่ะ ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดาวทั้ง2ดวงเนี่ยได้ด้วยตาเปล่านะคะ แต่ดาวเคราะห์ทั้ง 5 ดวงที่เราเห็นบนท้องฟ้านะคะ ไม่ได้มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วบนท้องฟ้าเราจะเห็นดาวมีลักษณะเป็นแบบนี้แทนค่ะ เรามองเห็นดาวเป็นจุดสว่างคล้ายกันไปหมดเลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วดาวเคราะห์ที่เรามองเห็นสว่างมากที่สุดบนท้องฟ้าก็คือดาวศุกร์นะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยถึงแม้จะมีขนาดใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ดาวทั้งสองดวงเนี่ยอยู่ไกลจากโลกออกไปนะคะ เราจึงมองเห็นดาวทั้งสองดวงเนี่ยสว่างไม่เท่ากับดาวศุกร์นั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ ทำไมถึงเรียกดาวเคราะห์ว่าเป็นดาวพเนจรคะนักเรียน แล้วรับบี้ล่ะคะตอบว่ายังไงคะ
ดาวเคราะห์แต่ละดวงโคจรรอบดวงอาทิตย์โดยใช้เวลาที่ต่างกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ คนบนโลกจึงมองเห็นดาวเคราะห์ปรากฏบนท้องฟ้าเปลี่ยนตำแหน่งไปในรอบปีนะคะ เอ๊ะนักเรียนคะ แล้วดาวฤกษ์เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปเหมือนกับดาวเคราะห์ไหมคะเนี่ย รับบี้ตอบว่ายังไงคะ
ในเรื่องที่อ่านบอกว่า ดาวฤกษ์ไม่เปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกับดาวเคราะห์ค่ะ แต่ดาวฤกษ์จะมีตำแหน่งประจำที่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนแล้วก็รับบี้บอกได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ดาวฤกษ์แต่ละดวงอยู่ไกลจากโลกมากเลยค่ะ เลยมองเห็นดาวฤกษ์แต่ละดวงอยู่กับที่
ถูกต้องเลยค่ะ ดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลโลกออกไปมากๆ เลยออกไปนอกระบบสุริยะของเราไปอีกนะคะ ดาวฤกษ์นั้นน่ะก็เคลื่อนที่ไปด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่นิ่งเลยค่ะ แต่ด้วยระยะทางที่ไกลจากโลกมาก เราก็เลยยังมองเห็นดาวฤกษ์นั้นเหมือนกับอยู่กับที่ตลอดเวลานะคะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ ดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์แตกต่างกันอย่างไรคะนักเรียน แล้วรับบี้ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ
ตอบได้ค่ะ ดาวฤกษ์มีแสงในตัวเอง ส่วนดาวเคราะห์ไม่มีแสงในตัวเองค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เราก็ถือว่าดาวฤกษ์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ จากเรื่องที่อ่านมาแล้วเนี่ยนักเรียนคงบอกความหมายของคำสำคัญทั้งสองคำได้นะคะ รับบี้ช่วยบอกความหมายของคำว่าดาวฤกษ์หรือ star หน่อยค่ะ
ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงในตัวเอง มีตำแหน่งประจำที่ค่ะ
ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากๆเลย ส่วนคำที่สองนะคะ ดาวเคราะห์หรือ planet มีความหมายว่ายังไงคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ นักเรียนก็น่าจะตอบได้นะคะ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองค่ะ และปรากฏบนท้องฟ้าในตำแหน่งที่ไม่ประจำที่ หรือเปลี่ยนตำแหน่งไปในรอบปีนะคะ จึงกล่าวได้ว่าดาวเคราะห์เป็นดาวพเนจรค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ นักเรียนสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันได้ว่ายังไงคะ บนท้องฟ้านะคะมีทั้งดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์ค่ะ โดยดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงในตัวเอง คนบนโลกจะมองเห็นดาวฤกษ์ปรากฏบนท้องฟ้าอยู่ประจำที่ค่ะ ส่วนดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเอง คนบนโลกจะมองเห็นดาวเคราะห์ปรากฏบนท้องฟ้าเปลี่ยนตำแหน่งไปในรอบปีค่ะ เราได้สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รับบี้นะคะ ขอตัวลาไปดูดาวสวยๆ แล้วก็ตามหาดาวตกกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปคุณครูขอพูดถึงใบงานในครั้งนี้นะคะ หัวเรื่องก็บอกอยู่แล้วคือเรื่องของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ฟังคุ้นหูใช่ไหมคะ เริ่มที่ระบบสุริยะมีดาวอะไรบ้าง และมีกี่ดวง หรือระบบสุริยะมีลักษณะอย่างไร ดาวส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์หากชมวิดีทัศน์จะตอบได้ทุกข้อนะคะ หรือแม้แต่ข้อ 5 ถามว่าเพราะเหตุใดดาวเคราะห์จึงได้ชื่อว่าเป็นดาวพเนจร ดาวฤกษ์เป็นดาวประจำที่ ซึ่งนักเรียนจะต้องแยกคำตอบออกมาอย่างชัดเจนนะคะ และสรุปตอนท้ายในข้อ 6 ว่า ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นั้นแตกต่างกันกี่ประเด็นนะคะ ซึ่งสรุปใส่ตารางมาส่งคุณครู ไม่ยากเลย หวังว่าจะได้รับชิ้นงานที่รอบคอบของนักเรียนเช่นเดิมนะคะ หลังจากนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ฝากอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์เล่ม 2 หน้า 104 ถึง 112 นะคะ จะได้เรียนวิทยาศาสตร์คราวหน้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ